จตุพรลั่นคณะก่อการริ่มอึดอัดรำคาญดีลกลับบ้านที่คนบางคนผยองอำนาจจตุพรระบุประเทศอยู่ท่ามกลางสถานการณ์เปราะบางตึงเครียดคณะก่อการบางฝ่ายเริ่มอึดอัดจ่อขยับยึดอำนาจปมรำคาญดีลกลับบ้านที่คนบางคนผยองอำนาจเมื่อ 5 พฤษภาคม 2567 นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนไลฟ์ใน Facebook ระบุว่าสถานการณ์ของประเทศอยู่ในระดับเปราะบางตึงเครียดเนื่องจากคณะก่อการบางฝ่ายเริ่มอึดอัด และรำคาญดีลกลับบ้านที่ก่อความเสียหายให้ประเทศมากมายดังนั้นการยึดอำนาจจ่อขยับมาเป็นทางเลือกแก้ปัญหากับคนพลิกลิ้นเปลี่ยนคำพูดไม่รักษาสัญญาการดีลโดยอ้างแต่ได้รับไฟเขียวแล้วขณะนี้สถานการณ์อยู่ในช่วงความตึงเครียด เริ่มขยับเข้ามามากขึ้นซึ่งจะกลายเป็นพลังอีกแบบของการล้างผลาญได้เพราะความผยองความหยิ่งความมั่นใจเกินตัวเริ่มสำแดงขึ้นในแต่ละที่แต่ละแห่งที่ไปลงพื้นที่จึงเห็นร่องรอยของผลประโยชน์ที่แอบแฝงไว้ แล้วประเทศจะไม่ได้อะไรเลย นายจตุพรกล่าวถึงคณะดีลให้ทักษิณชินวัตรกลับบ้านว่าขณะนี้กำลังอึดอัดกับผลการดีลที่ทำกันไว้เพราะไม่มีปัญญาจะแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นดังนั้นการแก้ปัญหาขออย่าเลือกการยึดอำนาจอีกเพราะยิ่งจะทำให้บ้านเมืองล้าหลังไปไกลยิ่งขึ้นรวมทั้งกล่าวว่าคณะดีลทักษิณกลับบ้านสะท้อนความกดดันผ่านบิ๊กแดงแฟนเพจเรื่อยๆย่อมแสดงถึงความตึงเครียดของประเทศก่อรูปแรงมากขึ้น และคนที่มีปัญญาทำเรื่องการยึดอำนาจเริ่มขยับอย่างมีนัยสำคัญเพียงแต่อยู่ในช่วงระยะก่อการเท่านั้นดังนั้นใครมีหน้าที่ยับยั้งคืออย่าพยายามทำให้เป็นสาเหตุการยึดอำนาจแต่รัฐบาลเพื่อไทยกลับทำตัวลำพองถ้ายังทำแบบผยองอำนาจ ที่ตามทำกันอยู่ขณะนี้แล้วเชื่อว่าไม่รอดจากการถูกยึดอำนาจแน่ขณะนี้คณะดีลบางส่วนเริ่มรำคาญกันแล้ว และบางคนจ่อขยับยึดอำนาจแต่ให้รอถึงวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ก่อนเพื่อให้สิ้นสงสัยจะเอาอย่างไรกับการคดีม. 112 ของทักษิณดังนั้นมาถึงจุดนี้เริ่มอยู่ในสถานการณ์เปราะบางนายกเศรษฐาทวีสินจะรู้ดีขึ้นเพียงแต่ว่าจะเดินเข้าหากองไฟหรือไม่นายจตุพรอธิบายสาเหตุหลักทำให้สถานการณ์เปราะบางและก่อความรำคาญให้ฝ่ายก่อการบางคณะว่าไม่ได้มีต้นเหตุจากนายเศรษฐาทวีสินเป็นตัวการสำคัญแต่ตัวการหลักเป็นอีกคนที่หลงระเริงกำลังลำพองอำนาจอ้างมีไฟเขียวรวมทั้งรัฐบาลเพื่อไทยพยายามดันดิจิทัลวอลเล็ตให้สำเร็จแต่จะทำให้เศรษฐกิจพังทั้งระบบจะเป็นสาเหตุใหญ่ไม่เพียงเท่านั้นกรณีโครงการ Entertainment Complex Casino ที่เชื่อว่าทำแล้วไม่ตรงกับเจตนารมณ์ตามที่กล่าวอ้างเพราะเงินจะตกไปอยู่กับบางคนท่ามกลางความหายนะของประเทศในอนาคตส่วนแลนบริดจ์จะทำให้ประเทศเสียดินแดนให้นักลงทุนต่างชาตินานถึง 99 ปี สิ่งเหล่านี้ประชาชนย่อมไม่ปล่อยให้ผ่านไปได้แต่คนต้องรุมร้อนกว่าคือพวกทำการดีลกลับบ้านสิ่งสำคัญการทำลายขบวนการยุติธรรมและขัดพระบรมราชโองการสิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศอย่างใหญ่หลวงทั้งสิ้นจนคนบางกลุ่มรู้สึกทนไม่ไหวแล้วจึงขอให้รัฐบาลเพื่อไทยและดีลกลับบ้านโชคดีแล้วกันนายจตุพรกล่าวว่าขณะนี้คณะดีลกลับบ้านอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีความสุขเพราะได้รับแรงกดดันจากความเสียหายทั้งปวงจึงต้องการจบเรื่องราวกันไปเช่นกันเพราะเมื่อไม่สามารถควบคุมสภาพการดีลได้จากคนที่ไม่รักษาคำพูดจึงเป็นเรื่องที่ยากลำบากอีกทั้งย้ำว่าการพูดของอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นลูกสาวทักษิณใช้ถ้อยคำพาดพิงธนาคารชาติว่าเป็นอุปสรรคของประเทศรวมทั้งยังบอกว่าการตัดสินใจตั้งรัฐบาลเมื่อ10 เดือนที่แล้วเป็นสิ่งถูกต้องนั้นแสดงถึงการยอมรับการตระบัดสัตย์สัญญาประชาชนเมื่อครั้งหาเสียงไว้เป็นการถูกต้องดังนั้นประชาชน10 ล้านเสียงที่เลือกพรรคเพื่อไทยถ้าไม่รู้สึกรู้สาแล้วเท่ากับยอมรับการหักหลังประชาชนเป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมือนกันส่วนการแก้รัฐธรรมนูญนายจตุพรฟันธงว่าไม่ได้แก้เพราะที่เสนอให้ทำประชามติ3 ครั้งนั้นเพียงแค่รัฐบาลเพื่อไทยต้องการซื้อเวลาอย่างเดียวไม่ได้มุ่งหวัดงอผลสำเร็จของการแก้รัฐธรรมนูญตามความต้องการของสังคมอีกอย่างรัฐธรรมนูญ 2560 ทำให้พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลดังนั้นจิตใจที่จะแก้รัฐธรรมนูญจึงขาดความมุ่งมั่นจะทำให้สำเร็จอีกทั้งย้ำว่ารัฐธรรมนูญ 2560 ถูกเขียนขึ้นเพื่อให้ฉีกคือแก้ไขได้ยากหากไม่ต้องการใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วต้องยึดอำนาจฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งเท่านั้นจึงจะทำสำเร็จได้ดังนั้นแม้พรรคเพื่อไทยพยายามซื้อเวลาเป็นรัฐบาลให้นานแล้วแต่สุดท้ายไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญ 2560 อยู่ดีและรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะถูกฉีกอีกแน่นอนประเทศไทยต้องมาก่อน